ออกตะกั่วนะ แล้วก็ออกปลอมเหมือนกัน เคลียร์นะ ชัดนะ หานของผมทุกจุดเชื่อมต่อสามารถถอดประกอบได้หมด เนี่ย สามารถถอดได้หมดครับ เรียบ สมราคาครับ ต่อผ่าน ม.ก. เป็นท่อหนา 13.5 เนี่ย ของจริงมันต้องแรงได้แหละครับเนี่ย โดนเอง เนี่ยสามารถ นี่ 24 คิวนะครับ แรงดันไม่เกิน 150 เครื่อง 24 คิว คูณนั่นเลยนะ ตอนนี้ 30 ลิตรต่อนาที ยังไปได้เลยนะ แต่ว่าโอเคนี่พอ เดี๋ยวบอกก็ประมาณนี้ครับ ปั๊มประมาณอยู่นะครับ เหยียบคลิป ปั๊ม CNP นี่เครื่องล้างถัง แล้วก็มีม่านกันแมง ประตู 3 บาน 3 คูณ 3 ประตูมันอยู่ อย่าเสียชื่อเลย ถ่ายคลิป ประมาณ 7 จริงๆ เนี่ย ที่คุณว่าสะอาด สะอาดนะ ลองไปวัดกันเลยนะว่ามันสะอาดจริงไหม แล้วก็ค่าผ่านมาตรฐานไหม สะอาดอย่างเดียวไม่พอนะ พวกเราต้องให้ผ่านมาตรฐานกันโดยกินได้